Banana on the Beach Smoothie เทรนด์เครื่องดื่มมาแรงครับ ที่เอาผสานความเป็นสมูทตี้ปั่น healthy ที่กำลังมาแรงในยุคนี้ เข้ากับความเป็นช็อตกาแฟครับ เหมาะกับการทำเครื่องดื่มเทรนด์ใหม่ที่มีความใส่ใจสุขภาพมากขึ้น ส่วนขั้นตอนการทำต้องบอกเลยว่าง่าย และอร่อยมากๆด้วย อยากรู้ว่าเป็นยังไงตามบาริสต้าโอมมาในคลิปนี้เลยครับ คอนเซปต์ก็คือเมนูนี้เราจะทำเป็นตัวเมนูเครื่องดื่มปั่นสมูทตี้ที่เราจะใส่ตัวสาหร่ายสีน้ำเงินในการตกแต่งนะฮะหรือว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นตัวไซรัป blue curaçao ในการทำให้แก้วมีความ cloudy มีความเป็นสีฟ้ามากขึ้น ส่วนโฟมข้างบนนะฮะมันจะมีความเป็นแบบเอสเปรสโซ่ cold foam มากขึ้นนั่นเองเนาะซึ่งขั้นตอนแรกเลยเนี่ยของเมนูนี้เราต้องทำการสกัดช็อตเอสเปรสโซ่ก่อนเพื่อเอาไปน็อกให้มันเย็นก่อนนั่นเองเนาะใช้กาแฟอยู่ที่ 20 กรัมฮะ ช็อตกาแฟที่ใช้เนี่ยอยู่ที่ 20 ml นะ ได้แล้วตัวช็อตเอสเปรสโซ่ โอเค หลังจากที่เราได้ช็อตตัวนี้เสร็จแล้วเนาะเราจะเอาไปเตรียมน็อกน้ำแข็งไว้ก่อนนะครับเพื่อให้มันมีความเย็น แล้วจะเอามาผสมในการทำโฟมนมอีกครั้งหนึ่งนั่นเองเนาะอันนี้เราเอาไปน็อกน้ำแข็งไว้ก่อนครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่ตัวกล้วยหอมก่อนแล้วกันเนาะใช้ประมาณ 1-2 ลูกนะครับ ต่อมาเราก็จะใช้เป็นไซรัป blue curaçao ครับเพื่อช่วยเพิ่มความเป็น tropical ปริมาณที่ใช้ก็ประมาณ 30 ml นะครับ ส่วนผสมที่สำคัญต่อไปฮะก็จะเป็นตัวนี่เลยข้นจืดเอ็กตร้านกเหยี่ยวฟอลคอนฮะวันนี้ผมเลือกใช้ตัวนี้ 30 ml นะครับซึ่งข้อดีของตัวข้นจืดเอ็กตร้าเนี่ยสำคัญคือไม่กลบกลิ่นวัตถุดิบนะฮะหลักเช่นชากาแฟหรือสมูทตี้แต่ช่วยเพิ่ม body เพิ่มเนื้อของการปั่นสมูทตี้ให้มันอร่อยด้วยและที่สำคัญคือเวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ยเราจะสัมผัสเลยว่าเมนูนมปั่นหรือเครื่องดื่มปั่นมิลเชคเนี่ยมันมีความเข้มข้นแล้วก็ขับตัวเครื่องดื่มออกมาให้มันชัดมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ใช้เป็นข้นหวานของนกเหยี่ยวฟอลคอนฮะประมาณ 20-30 ml อันนี้คืออยู่ที่เราชอบความหวานเลยนะแต่ถ้าเกิดเราแบบไม่ทานหวานมากอาจจะใส่แค่ประมาณ 10 ml ก็พอแต่ว่าต้องใส่นิดนึงฮะมันจะได้มีความแบบอูมามิอร่อยยิ่งขึ้นนี่ คราวนี้ก็จะใส่น้ำแข็ง1แก้ว16 ออนซ์ครับเตรียมปั่นได้เลย โหฟ้าเลย คราวนี้เนี่ยการตกแต่งเครื่องดื่มก็เป็นอะไรสำคัญมากเนาะเราสามารถเลือกใช้นะฮะไม่ว่าจะเป็นวิปครีมหรือโยเกิร์ตก็ได้ ซึ่งวันนี้ผมจะลองทำ guideline เนาะใช้เป็นตัววิปครีมในการตกแต่งแก้วเล็กน้อยนะฮะเสร็จแล้วก็ใช้เป็นสาหร่ายสีน้ำเงินนี่อันนี้นะฮะจริงๆเนี่ยเขาใช้กันแค่ประมาณ 1-2 กรัมเนาะให้มันแบบมีกิมมิคหน่อย คราวนี้เราก็จะเตรียมเทส่วนประกอบของเราลงไปได้เลยนะฮะ แล้วก็เราจะใช้ตัวช็อตกาแฟนะครับเข้ากับตัวผลิตภัณฑ์ตีฟองของนกเหยี่ยวฟอลคอนจะผสมในอัตราส่วนนมเนี่ย2ส่วนแล้วก็ช็อตกาแฟส่วนหนึ่งเช่นเราใช้ตัวนมเนี่ยประมาณ 40-50 ml แล้วก็ใช้ตัวช็อตกาแฟเนี่ยประมาณสัก 20 ml ในการทำฟองนมนะฮะ ตีฟองได้เลย แล้วก็ใช้ตัวโฟมเอสเปรสโซ่ของเราฮะเทข้างบนได้เลยแบบนี้ เป็นอันเสร็จกับเมนูสุดพิเศษครับ Banana on the Beach Smoothie ครับ เมนูที่ผสานกับความเป็นกาแฟและสมูทตี้และมีความ healthy เข้ากับยุคสมัยใหม่ด้วยครับ จะมาลองชิมกันดูดีกว่าว่ารสชาติของเครื่องดื่มสมูทตี้แก้วนี้จะเป็นยังไง เริ่มจากฟองก่อนดีกว่า อร่อยมากมันเหมือนมีความแบบเหมือนลาเต้เข้มๆที่มันกลายเป็นโฟมมีความนุ่มๆเนาะลองกินคู่กับตัวเนื้อสมูทตี้ดู มันก็จะมีความเป็นเนื้อกล้วยแล้วก็มีความหอมของคูราโซซึ่งโดยรวมของส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยมันก็เข้ากันได้ดีมากๆแล้วก็เป็นเมนูหนึ่งที่ลงตัวแล้วก็ตอบโจทย์สุดๆฮะและใครครับที่สนใจฮะสามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ของนกเหยี่ยวฟอลคอนไม่ว่าจะเป็นข้นจืดเอ็กตร้านกเหยี่ยวฟอลคอนหรือผลิตภัณฑ์ตีฟองนกเหยี่ยวฟอลคอนแล้วก็ตัวข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอนฮะได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปร้านค้าชั้นนำร้านเบเกอรี่นะครับแล้วก็ร้านขายส่งทั่วไทยเลยและฝากติดตามผลงานของเราครับในคลิปต่อๆไปกับบาริสต้าโอมครับรับรองว่าจะหาเมนูอร่อยๆเมนูล้ำๆแล้วก็สามารถปรับใช้งานกับร้านคาเฟ่ยุคใหม่ได้แน่นอนครับ